ผมเป็นช่างตัดเสื้อผ้าชุดเครื่องแบบทั่วไป หางานก็เดินแบบตามพวกฝูงตามอำเภอบ้าง ในเมื่อเราได้เดินหาลูกค้าทั่วไปหลาย ๆ จังหวัด เราก็จะต้องใช้รถยนต์พาหนะการเดินทางครับ ผมคิดว่าถ้าเราไม่ได้มีประกันเลยหรืออะไรเงี้ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเราก็จะเดือดร้อนเผอิญผมก็ได้รู้จักกับพนักงานของบริษัทศรีสวัสดิ์หนึ่งคน เขาก็มาแนะนำให้เราเข้าใจว่าเช่นเราจะทำประกันประเภทหนึ่งเนี้ยสามารถจะผ่อนได้ตามใจคุณได้เลย ปกติผมทำที่อื่นนะครับก็ สองหมื่น กว่า แต่ตอนนี้เราได้ผ่อนและใช้เงินเพียงเล็กน้อย แล้วเอาเงินตัวนั้นไปหมุนใช้จ่ายออกมาได้มีประโยชน์กว่าเก่าเยอะครับ เราควรจะมาทำตรงนี้แล้วการแบ่งจ่ายเราจะได้ไม่เดือดร้อนครับ เราสามารถจะจะผ่อนน้อยๆก็ได้ครับ คุณผ่อนสิบสองเดือนก็คุณก็ใช้เงินนิดเดียวเอง เกิดการเฉี่ยวชนอะไรขึ้นมา เกิดการเคลมอะไรเนี่ยนะครับ สามารถจะติดต่อกับพนักงานศรีสวัสดิ์แล้วดูแลแต่เราได้เลย ก็ผมอยากให้เพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าเคลมไว รีบมาซื้อประกันที่ศรีสวัสดิ์กันนะครับ